หมดเงินไปหนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นบาท
ซื้อรถได้เป็นคันเลยนะแม่งเป็นรถเก่าก็จริงนะเว้ยแต่แม่งไอ้เหี้ยของไม่ใช่นะคนเราอย่าดูที่ภายนอกนะไอ้เหี้ยรถคันนี้แม่งเหมือนไม่มีอะไรนะแต่แม่งมีนะครับผมบอกได้ก่อนอย่าไปขี่แบบคู่ตีคู่นะพวกรถกระบะอะไรท่อดังๆไอ้เหี้ยไอ้พวกซุปเปอร์คาร์อย่าไปตีคู่คันนี้นะไอ้สัตว์โดนสวนเอาอายเลยนะ วันว่างๆไอ้พวกสถุนหมา สวัสดีครับผมเบิร์ดวันว่างๆนะครับวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างมันลืนก็ไม่ว่างนะครับต้องบอกก่อนว่าผมอ่ะไม่อยากจะพูดนะลาดปลาเค้านะแต่ก็ไม่อยากจะบอกสถานที่นะเดี๋ยวค่อยไปขึ้นเครดิตเดี๋ยวไปถามเจ้าของร้านเขาเองผมอ่ะขี่ผ่านลาดปลาเค้ามาผมเห็นไอ้เหี้ยซอยเนี่ยทำไมแม่งมีแต่รถซิ่งเข้ามาในซอยนี้เดี๋ยวผมเข้าไปดูแล้วก็ไปถ่ายแม่งเร็วๆเลยแต่ก็จะเป็นคลิปตัดนะก็คือขอไปขอเขาถ่ายจริงๆผมต้องบอกก่อนนะผมไม่ถ่ายคลิปเนี่ยผมต้องได้เงินนะแต่เนี้ยผมไปขอเขาถ่ายผมอยากถ่ายรถซิ่งพวกแบบ อาร์ สามสี่ อาร์ สามสอง Cefiro อะไรเข้าไปอ่ะผมเห็นบ่อยมากเลยผมอยากจะมาถ่ายนะเขาเป็นอู่รถซิ่งหรือไงวะปกติผมไม่ค่อยมาถ่ายรถพวกนี้รถยนต์ปกติผมจะไม่ค่อยมาถ่ายนะผมต้องบอกน้องๆก่อนนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับที่จะได้ดูคลิปใหม่ๆนะครับถามน้องๆเขาถ่ายได้ปะได้ พี่ครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่ใครเจ้าของครับ
ผมครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่
ครับ
พอดีผมอ่ะผมขี่ผ่านไปอ่ะแต่ผมเห็นรถแม่งรถซิ่งเข้ามาในซอยอ่าอู่พี่อ่ะ
ครับ
จริงๆอ่ะผมขออนุญาตถ่ายคลิปนะ
ใช่ครับ
ผมเข้ามาเนี่ยผมปกติผมไม่ค่อยมาถ่ายไอ้พวกนี้หรอกเกี่ยวกับพวกนี้หรอก
ครับ
พวกเครื่อง จริงๆร้านร้านพี่มีทำแต่พวกรถซิ่งใช่ปะ
ก็รถบ้านทำด้วยพี่รถซิ่งก็ทำ
รถบ้านก็ทำรถซิ่งก็ทำ
ทำหมดเลย ใช่ทำทุกได้ทุกอย่างทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
โอ้แต่รถเยอะจริงๆนะครับน้องๆดูดิเต็มเลย ได้คันนี้ทำอะไร
อันนี้ก็รถพันม้าเก็บ งานรายละเอียดทั่วไป
ต้องบอกน้องอ่ะไม่ได้มากวนตีนนะวันนี้ขอขอแบบจะเข้ามาแล้วไหนๆก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวจะมาขอแบบขออนุญาตถ่ายพี่ด้วย
ได้เลย
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเครดิตให้ช่วงหลังก็ได้ตอนพี่ก็ก็คือผมไม่ได้อะไรก็อยากจะถ่ายแบบเป็นความรู้หน่อยรถพวกนี้บางทีปกติผมผมต้องบอกน้องๆก่อนว่าผมไม่ค่อยได้มาถ่ายรถแบบพวกนี้นะส่วนมากจะมีแต่มอเตอร์ไซค์นะแต่นี่รถพวกแบบเขาจะไม่ได้เรียกซุปเปอร์คาร์นะพวกนี้จะเป็นรถพวกแบบ
นะครับ รถรถซิ่งเก็บ
อ๋อรถซิ่งเก็บรถเก็บจอดเก็บแต่ก็ทำเครื่องแรง
ใช่รถเก็บ แรงได้ใช้งานได้
จริงๆก็ถ่ายได้หมดใช่ไหมพี่ไม่มีติดลิขสิทธิ์อะไรใช่ปะ
ใช่ ไม่มีครับใช่ถ่ายได้หมดเลย
ถ่ายได้ใช่ปะ กูต้องถ่ายไงปกติผมไม่ได้มาถ่ายเนี่ยผมจะคือเราต้องมาถึงปุ๊บต้องมาถามแบบเครื่องยนต์ยังไงอย่างนี้เหรอ
ก็รถซิ่งแห่งชาติเลยครับก็จะเป็นพวกเซฟิโลกันเลย
อ๋อเซฟิโล
ซิ่งบ้านเราที่เป็นรถซิ่งแห่งชาติและคนเล่นกันแต่ก่อน
มีแบบคันแบบที่แบบเจ๋งๆอะไรบ้างปะ
ก็มีเจ๋งเลยเป็นเซฟิโลเงินล้านก็ประมาณอยู่อยู่ทางทำ
เซเซฟิโลอะไรนะ
เงินล้าน
เงินล้านเลยเหรอ
ทำหลายบาท
พี่พาไปดูหน่อยตรงไหนวะอันนี้ถ่ายได้ใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้เป็นไรใช่ไหมพี่ถ่ายติดได้ใช่ไหม
ได้ครับ ได้ได้
โอ้โหดูดิอันนี้ทำอะไรลูกพี่ ไปโดนตีหน้าปะ เอาเราเล่นเราเล่น
ไม่ได้เลย
เราเล่นพี่อย่าพูดกวนตีนนะเว้ยโทษทีโทษทีนะโทษทีนะครับพี่โทษทีอย่ามาขอเขาถ่ายแล้วมากวนตีนอย่าไม่ได้นี่รถซิ่งเยอะว่ะผมต้องบอกก่อนนะโอ้ยเหี้ยอันนี้ทำอะไรลูกพี่
ทำแอร์ครับพี่
ทำแอร์อันนี้อ๋อแสดงว่าลูกพี่นี่ช่างนี่ลูกพี่เนี่ยที่ร้านลูกพี่เนี่ยมีช่างประมาณกี่คนครับ
ประมาณห้าถึงหกคนครับ
ห้าถึงหกคน
รวมผมด้วยก็เจ็ดคน
อันนี้ช่างแอร์จะแยกแผนกกันใช่ปะ
ไม่ครับช่างทำได้ทุกระบบเลยแต่ละคนคือต้องทำทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแอร์
เอาเลยลูกกระจอกนี่ก็ทำได้หลายอย่างเลยดิ
ก็ต้องทำเป็นทุกอย่างมีแค่
อ๋อไม่ได้แยกโซนเลย
ใช่มีแค่ไฟเท่านั้นที่จะเป็นคนเดียวที่เป็นคนทำ
อ๋อ
นอกนั้นก็คือช่างต้อง
เป็นปะถามจริง ถอดขั้วแบตเป็นปะเนี่ย อ๋อเป็นอ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาใหม่มาใหม่มึงจะมากระทืบกูอุ้ยน้องๆ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
เซฟิโล เอ สามหนึ่ง เครื่อง สอง เจ ครับ
เอ สามหนึ่ง นะครับทะเบียนตรงรุ่นนะครับ เอ สามหนึ่ง จริงๆรถถูกกฎหมายนะเห็นป่ะเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องเซ็นมันต้องมาเซ็นเซอร์ผมต้องบอกก่อนว่าไปถ่ายทุกอู่บางคนถ่ายปุ๊บต้องเซ็นเซอร์ทะเบียนทะเบียนแต่ไม่ต้องเซ็นเซอร์ใช่ไหมพี่เพราะรถรถรถถูกต้องอยู่แล้ว
ไม่ต้องครับ ต้องอยู่แล้ว
แต่สภาพนี้ถูกต้องนะให้ดูก่อนนะถูกต้องนะไอสัตว์ถูกต้องนะ
เครื่องตรงรุ่น
ถูกต้องติงเครื่องตรงรุ่นแต่มันอาจจะเป็นแบบเครื่องซิ่งเราไม่ได้ขี่หลังถนนใช่ไหมพี่
ก็ขี่หลังถนนด้วยครับ
อ๋อเย้ยไอสัตว์ขี่หลังถนนด้วยแล้วลง
หลังถนนคือขี่ใช้งานครับพี่
อ๋อขี่ใช้งานรถใช้งาน
ใช่ใช่รถใช้งานทั่วไป
รถคันนี้ประมาณกี่ซีซีครับพี่
สามพันซีซีครับไม่ได้ขยับ
สามพันซีซีถ้าถ้าวัดเป็นม้านี่ประมาณกี่ม้าพี่ครับ
คือคันนี้ step ผมทำไว้รองรับจริงๆมันพันร้อยกว่า
พันร้อยพันหนึ่งร้อยม้าไอ้เหี้ยแล้วมึงจะเอาถนนไหนวิ่งวะเนี่ยอุ้ยคันนี้สุดนะแล้วพี่บอกรายละเอียดได้ปะคันนี้อุ้ยคลิปนี้น่าจะเป็นสาระแล้วคลิปยาวมากเลยนะคันนี้สวยมากเลยนะผมชอบมากเลย
ก็ คันนี้เป็นเครื่อง สอง เจ ซี ซี สามพัน เหมือนเดิม แต่ก็จะมีเรื่องของ
อ๋อ
camshaft เป็นจี
อ๋อ camshaft
เอส ซีอเมริกา เรื่องของสปริงรีเทนเนอร์วาล์วทั้งหมดถูกขยาย แล้วก็เป็นของอเมริกาหมด
แสดงว่าไส้ในก็คือเป็นของซิ่งหมดแล้ว
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ใช่ปะไม่มีของเดิมไม่อะไรแล้วจริงๆมันเป็น
ใช่ครับ
สอง เจ เทอร์โบใช่ป่ะพี่ตัวนี้ใช่ป่ะผมก็พอรู้นิดหน่อยนะแต่ไม่ได้เก่งอู้เทอร์โบนี่ลูกประมาณกี่บาทวะเนี่ย
ใช่ครับสอง เจ เทอร์โบก็สเปคมันจริงๆพันสองครับ
พันสองก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดพันบาทใช่ป่ะลูกนี้
<laughs> อยู่ประมาณเจ็ดแปดหมื่นครับ
เจ็ดแปด แล้วนี่เราบอกนะไอ้เหี้ยท่อเนี่ยเป็นท่อไทเทเนียมนะผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยไทเทเนียมก็ประมาณอันนี้ประมาณร้อยสองร้อย
อันนี้ก็ประมาณหก
งานสนเจิ้นไงเชียงกงไง
เอออันนี้งานดิสสดครับหกเจ็ดหมื่นครับ
พี่แล้วนี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยไอ้เนี่ย
อันนี้คือฝาวาล์ว billet ครับ
ฝาวาล์ว billet ก็อยู่ประมาณถ้าอย่างนี้ผมถ้าเป็นเป็นอลูมิเนียมเนี่ยที่ผมเห็นนะก็น่าจะประมาณไม่น่าจะเกินห้าพันเนาะ
ห้าหกหมื่นตรงนี้ครับ
ใช่ไหมพี่ ห้าหกหมื่น
ใช่
อันนี้เฮ้ยนี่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 คินดี้ใช่ป่ะภาษาอังกฤษ
อันนี้เกรดดี้ครับไม่ใช่คินดี้ครับ
เกตดี้นะครับผมว่าท่อนเนี้ยอยู่ประมาณเจ็ดแปดพันเนาะ
ใช่ประมาณอันนี้ประมาณเกือบสองหมื่นถ้ารวมทำเสร็จนะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ถึง
เป็นรถที่พี่ขี่ใช้งานด้วยคันนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ทำอยู่หนึ่งพันหนึ่งร้อยม้าขี่ใช้งานได้ปกติขี่กลางวันกลางคืนได้
ใช่ครับ ไปต่างจังหวัดได้ไปเที่ยวได้ก็คือขับกลางวันแอร์เย็นรถไม่มีปัญหาไปไหนก็ไปได้หมดขอแค่เติมมันแล้วก็ไปได้เลย
ใช่ป่ะ อ๋อ ต้องบอกก่อนอันนี้เฉพาะห้องเครื่องนะยังไม่ได้เข้าไปดูข้างในว่ามันมีอะไรแบบน่าสนใจมั่งแล้วก็ล้อล้อนี่เป็นอะไรทีสามเจ็ดใช่ไหมเนาะ
ล้อเป็นทีสามเจ็ดเก้านิ้วครึ่งออฟสิบห้าสี่ลูก
ต้องบอกก่อนล้อล้อเนี่ยผมอะไม่ค่อยได้เก่งเรื่องรถยนต์หรอกก็เลยถามความรู้ลูกพี่ที่ที่ที่ขออนุญาตเข้ามาถ่ายก็ถามความรู้ว่าเรื่องล้อเรื่องอะไรเนี่ยเครื่องเนี่ยผมไม่รู้ต้องบอกน้องๆก่อนนะถ้าใครชอบนะเราคอมเมนต์มานะเครื่องเนี้ยผมถ้าสมมติความเป็นจริงที่ผมเปิดมาโอ้โหเหี้ยว้าวยิ่งหายเลยเครื่องแม่งสุดมากเลยคันนี้อันนี้จะ
ครับ
feel แบบอเมริกาเนาะใช่ปะ feel แบบเครื่องแบบแต่งแบบ
ใช่ใช่ครับ
feel อเมริกานะ feel อเมริกานี่ก็แพงมากเลยนะชุดนี้นี่พี่ทำเฉพาะเครื่องอย่างเดียวเนี่ยพี่หมดไปไปประมาณประมาณเท่าไหร่ครับ
โซน อ่าเฉพาะในห้องเครื่องที่ผมทำไปล่าสุดปีปีเนี้ยที่ผ่านมาต้นปีเนี่ยหมดเงินไปหนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นบาท
ซื้อรถได้เป็นคันเลยนะอุ้ยมันมีสลูปด้วยนี่หว่าเปิดได้ใช้งานได้ปกติป่ะเฮ้ย
ใช่ครับ สรุปตรงตรงรุ่นครับ
เปิดไงเปิดไม่ได้ใช่ป่ะ
ต้องเปิดเปิดเปิดสวิตช์แล้วก็เปิดด้านใน
อ๋อมันก็เปิดเลื่อนมาอย่างนี้โอเคนะตอนนี้อ่ะลูกพี่พอระบบตรงหน้าเครื่องแล้วอ่ะมันมีอะไรแบบพวกควบคุมอินโทอะไรเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ใช่ ก็จะ
อินโทใช่ป่ะ
ก็จะมีกล่องก็จะเป็น Max อี ซี ยู ครับ ซึ่งเป็นตัวสปอร์ตแล้วสามารถ
โอ้ ผมไม่ได้อะไรจากรีวิวไอ้ไอ้กล่องนี่เลยนะ
ใช่สามารถ
คือโฆษณาเข้าเต็มๆเลยนะคลิปนี้นะ
ใช่สามารถบลูทูธผ่านจอได้
แล้วต้องบอกว่าเครื่องเนี้ยพันหนึ่งร้อยม้านะครับมีหน้าจอด้วย
ใช่ มีหน้าจอด้วย สามารถดูพวกอ่ามิเตอร์ พวกพวก Data Log ในนี้ได้เลย นี่จะขึ้นเป็นเป็นเกจวัดเลย
อ๋ออันนี้เป็นรถของทางอู่เลยใช่ปะ
ใช่ครับเล
ถ้าเรียกอีกอย่างก็ signature เลยคันนี้ก็คือเอาง่ายๆว่าที่ผมมองนะผมว่าคันนี้แม่งเป็นรถเก่าก็จริงนะเว้ยแต่แม่งไอ้เหี้ยของไม่ใช่นะคนเราอย่าดูที่ภายนอกนะไอ้เหี้ยรถคันนี้แม่งแม่งเหมือนไม่มีอะไรนะแต่แม่งมีนะครับผมบอกได้ก่อนอย่าไปขี่แบบคู่ตีคู่นะพวกรถกระบะอะไรท่อดังๆไอ้เหี้ยไอ้พวกซุปเปอร์คาร์อย่าไปตีคู่คันนี้นะไอ้สัตว์โดนสวนเอาไอเลยนะบอกไว้ก่อนอ๋อเนี่ยจะเป็น
ใช่
control อย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่จะเป็น control ก็จะมีดูทั้งหมดเลยครับ ดูความเร็วดูความร้อนทุกอย่างจะขึ้นหน้านี้หมดเลยแล้วก็สามารถเลือก
อ๋อ
range ขับได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งพันแรงม้า
อ๋อมันมีหกร้อยหนึ่งพันแรงม้าสี่ร้อยแรงม้านี่ไงที่ที่บอกนะครับน้องๆ
ใช่ ถ้าขับ สี่ร้อย แรงม้าก็ก็แค่จิ้มเข้าไปขับ หกร้อย
อ๋อ
ก็แค่จิ้มเข้าไปขับ
มันก็อยู่ที่ความเร็วของเราใช่ปะ
พันม้าก็แค่จิ้ม พวกนี้มันจะคำนวณเป็น boost ครับว่าจะ boost เยอะ boost น้อยเป็นสามระดับมันจะคำนวณเป็นแรงม้าออกมาได้
อ๋อ
แล้วก็จะมีวิเคราะห์ปัญหาว่ารถเกิด error อะไร อ่าหน้าแรกก็จะเป็นหน้าพวกมอนิเตอร์ทั้งหมด
อืม เนี่ยไหนๆก็ถ่ายแล้วอ่ะผมผมอยากจะแบบเอ่อเป็นเกียรติที่แบบอยากจะฟังเสียงรถคันนี้นี่คือคือพอจะได้ไหม
ครับ ได้พี่เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู
พี่ ถ่ายขนาดนี้แล้วนะน่าจะได้แล้วนะ
ได้ได้ได้
อ่ะลองลองสตาร์ทดูอันนี้คร่าวๆแล้วอันนี้ก็เป็นวัด boost อะไร
ดิซี่ครับ
ถือว่าไม่ดังนะถ้าในมุมมองผมนะ แต่ถ้าซัดนี่แม่งของจริงเลยอันนี้อันนี้พี่เติมน้ำมันอะไรอ่ะ
ก็ลองก็ ตอนนี้หลักอินเป็น E ยี่สิบ
อ๋อน้ำมัน E ยี่สิบนะ run-in อยู่ เฮ้ยเครื่องเงียบนะ
เป็นไง
เครื่องเงียบนะ
สตาร์ทง่ายด้วยล้วงสตาร์ท
เครื่องอ่ะหน้าเครื่องมึงมาฟังดูหน้าเครื่องเงียบนะแต่ที่ดังก็คือดังท่อข้างหลังนะ เนี่ยอ่ะไปดูดิ เครื่องเงียบมากเลย เครื่องเงียบมากเลยนะครับน้องๆดูดิ เนี่ยที่มึงพูดเนี่ย ไม่ใช่ดังที่เครื่องนะ โน่นไปดังข้างหลัง เนี่ยเครื่องเงียบมากเลย วิเชียอันนี้คือเครื่องสมบูรณ์ใช่ไหมลูกพี่
ใช่ครับ
สมบูรณ์ใช่ปะ
ไป
อันนี้ผมต้องบอกเลย signature ที่อ่าที่อู่นี่เลยนะ แล้วต้องบอกก่อนว่าไอ้พี่มีเฟซบุ๊กอะไรบ้างฝากเผื่อน้องๆดิเผื่อพวกพี่ๆน้องๆดูเนี่ยดับเครื่องก่อนดิเสียงแม่งดังยังไม่ได้ยิน
เร่งหน่อยเปล่าเร่งหน่อยเปล่า
ลองเร่งดูนะพี่ที่เร่งนะ
เล่นตรงไหนอ่ะอ๋อนี่ไงอ๋อเร่งได้เร่งไปไหนวะตรงนี้เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละ
พูดได้เลยนะ
เร่งได้เลย
เร่งไม่เป็นอ่ะ
เร่งได้เลยเร่งแบบเมื่อกี้
เสียงเทอร์โบฟังเสียงเทอร์โบหน่อย
ฮะ
อ่า
ฟังเสียงเทอร์โบหน่อย
อุ้ยเสียงลำโพงเห็นปะ
มันไม่ดังฟู
ฮะ
มันไม่ดังฟูฟูอ่ะ
มันมันต้องดังไงวะพี่
ไม่โบโบใหญ่มันจะดังว่าแค่นี้แหละ
แค่แค่นี้ใช่ปะ นอกจากแบบ นอกจากแบบมันต้องซัดแรงๆใช่ปะ อ๋อมันไม่เหมือนแบบโบเล็กๆอย่างนั้นใช่ปะ โอเคดับเครื่องเลยพี่เหม็นควันว่ะ อันเนี้ยเทอร์โบแพงมันจะเป็นอย่างนี้แหละผมไม่รู้นะแต่ผมก็พูดไปงั้นอะเรื่องจริงมาลูกพี่อ่ะไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่ฝั่งนู้น
ใช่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 
อ๋อถ้าเทอร์โบของของดีมันจะเสียงมันแบบต่อให้ดับเครื่องไปมันก็วิ่งของมันอยู่
ใช่มันเป็น ball bearing
อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเฮ้ยแล้วข้างหลังข้างหลังลูกพี่มีอะไรอีกปะ
มีระบบน้ำมันครับที่ใช้งานได้ใช่ระบบ
อ๋อมีระบบน้ำมันนะครับมาลองถ่ายคันนี้ดูคันนี้นี่เบ็ดเสร็จนะพี่ต้องผมต้องถามอยู่ประมาณประมาณเท่าไหร่พี่คันนี้
อ่าถ้าถามว่าลงเงินไปทั้งหมดผมว่าต้องมีสามล้าน
คันนี้นะบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่สามล้านกับได้รถรุ่นเก่านี่มันอยู่ที่ความชอบของคนเรา
ใช่พี่
โอ้ยเชี่ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยพี่
อ่าอันนี้จะเป็นระบบน้ำมันพี่มีปั๊มติ๊กอยู่ในนี้สองลูก
รถคันนี้มีเคยเคยมาเคยมาถ่ายป่ะพี่
อย่างครับ
กูนี่อุ้ยกูคนแรกเลยนะเนี่ยเอาดีๆเอาดีๆ
พี่พี่คนแรกเลย ใช่ ใช่ใช่ไม่เคยเลย
คลิปนี้ต้องช่วยกันกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะว่าสวยหรือไม่สวยนะมันจะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นสมัยก่อนรถเป็นศูนย์เก้าป่ะเก้าศูนย์ป่ะ
เก้าศูนย์ครับ
อ่าเซฟิโลใช่ป่ะ เอสามหนึ่งเนาะอันนี้ผมก็ไม่ได้เก่งกับรายละเอียดนะนะรายละเอียดกับรถพวกนี้เท่าไหร่จะมาพูดแบบเฮ้ยโม้ว่าเฮ้ยผมรู้พอนิดหน่อยก็ไม่ได้ศึกษาเลยหรอกเพราะปกติถ่ายแต่รถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์พอจะรู้อยู่แต่แบบถ้าเป็นรถพวกนี้เราเราไม่รู้เราไม่สามารถที่จะแบบบอกได้ว่าราคาแม่งเท่าไหร่อันนี้ชุดนี้ประมาณเท่าไหร่พี่ตรงนี้
ใช่ ใช่ ชุดนี้ถ้าผมตีประมาณน่าจะเกือบแสนครับ
โอ้ยอันนี้ oil อะไรพี่
อันนี้คือ oil ระบายน้ำมันเบนซินครับ
เย็ดเคมีออยน้ำมันผ่านตรงนี้เลยเหรอแล้วมันไม่รั่วเหรอ
ใช่น้ำมันเบนซินไม่รั่วครับก็คือน้ำมันมันร้อนมาจากหน้าเครื่องผมจะมี oil ระบาย
อ๋ออันนี้น่าเป็นช่างจริงนะครับต้องบอกก่อนนะเนี่ยดูเด็กเฮียเนี่ยพวกสายไฟเพราะกัน
ใช่ครับ มีมีพร้อมพร้อม service
ไม่ใช่กัน service ตัวเองใช่ไหม
ใช่ service ตัวเอง
เก็บเก็บตัวเอง
คือ คือช่างทั่วไปถ้าทำเป็นไม่มีเครื่องมือก็ไม่มีประโยชน์เลย
ใช่ปะ
ใช่แต่ว่าเราแค่เตรียมไว้
มี มีรถก็ต้องมีรถสไลด์ถูกป่ะพี่โอ้โหเฮีย
ถูกต้อง ประมาณนั้น
มีรถเก่าๆก็ต้องมีรถสไลด์ไว้รอใช่ป่ะไอ้ของพวกนี้มันคู่กัน
ใช่ใช่ เออใช่
ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวไปชมทางนู้นบ้างดีกว่าตรงนี้รถคันนี้มันเยอะแล้วไปตรงนู้นเลย
ครับ
ไปเจอกันเลย let's go โอเคนะครับน้องๆ อันนี้ก็อีกหนึ่งผลงานเนาะอันนี้ก็จะเป็นรุ่น
ซี วี เอส สิบห้าครับ
Silvia เอส สิบห้า
ใช่ครับ
เนาะตัวนี้ก็มาจบที่ร้านพี่เหมือนกันทำที่พี่ก็มาดูอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้เครื่องก็คือห้องเครื่องริมเป็น restore ทั้งหมดเครื่องก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นลูกกั้นซิ่งฝาก็จะเป็นสปริงรีเทนเนอร์
อ๋อ
cam ซิ่งหมดแล้วก็ประกอบ clearance ใหม่ทั้งตัวอุปกรณ์รอบนอกก็เบิกนอกทั้งหมด
ผมต้องบอกก่อนว่าไอ้เหี้ยรถคันนี้แม่งกิ๊บจริงว่ะเจ้าของแม่งของจริงเงินถึงนะเนี่ยดูดิ
เบิกหมดครับ
ข้างล่างแม่งเบิกใหม่หมดเลยเนี่ยแล้วเหมือนพลิกกระดองมาใช่ปะ
ได้ครับคันนี้พี่กระดองเลย
ดูดิโอ้ยเหี้ยของจริงคันเนี้ยแม่งรถมือหนึ่งเลยอ่ะเอาง่ายๆว่ารถมือหนึ่งเลยนอกจากไฟมันก็จะหามือมือหนึ่งไม่ได้แล้วมันก็จะเป็นมือสองสภาพดีๆนะผมต้องบอกก่อนนะ
ปิ้งกระดอง ปิ้งกระดอง ใช่คิ้วยงคิ้วยางขอบประตูเบิก
คันนี้นี่เจ้าของรถนี่เขาบอกกับพี่มาให้โจทย์พี่ประมาณกี่ร้อยม้าครับพี่
อ่าเขาบอกว่าขับสนุกใช้งานได้ไม่มีปัญหาผมก็จะยืนพื้นให้ประมาณห้าร้อย
ห้าร้อยม้านี่ก็โหเฮียผมก็ไม่รู้นะห้าร้อยม้ามันแรงขนาดไหนนะเพราะปกติผมก็ไม่เคยขี่รถแรงอยู่แล้วผมไม่เคยขี่รถห้าร้อยม้าเนาะต้องบอกน้องๆก่อนอ่ะอย่าไปต่อไปเลยรถแม่งเยอะนะผมต้องบอกว่าก็
ใช่ อันนี้ก็ อ่า Honda S สองพัน
เอส สองพัน เครื่องอะไรพี่
เป็น เอฟ ยี่สิบครับ
จริงๆเครื่องมันเครื่องของมันเลยใช่ป่ะแล้วก็ไปเซ็ตเทอร์โบเอา
ใช่ครับเครื่องมาเลย ใช่ครับ อันนี้ก็ยืนพื้นอยู่ประมาณห้าหกร้อย
โอ้ยนี่ก็ห้าหกร้อยนะขับหน้าหรือขับหลังพี่
ขับหลัง
ผมก็เห็นขับหน้าทุกคนนะไม่มีใครขับหลังนะเอาถูกป่ะ
ใช่ถูก
กวนตีนเลยทุกคนเขาก็ขับกันหน้าไม่มีใครบอกว่าขับหลังไอ้เหี้ยขับหน้าทุกคัน
ขับขวาคันนี้ไม่ใช่ขับหน้า
ขับขวานะอ๋อกวนตีนผมป่ะเนี่ยอ๋อไม่กวนตีนหน้า
อันนี้เป็น Cefiro ครับ อาร์ บี ยี่สิบห้าครับ
อันนี้ อาร์ บี ยี่สิบห้าเหรอน้อยนะที่คนจะมาแต่ง
ใช่ครับ
อาร์ บี ยี่สิบห้า ที่ผมได้ศึกษามาส่วนมากจะเป็น อาร์ บี ยี่สิบหกอ๋อคันนี้ อาร์ บี ยี่สิบห้าอันนี้ก็สเต็ปประมาณ
อันนี้ลูก สเต็ปประมาณหกร้อย up ครับ
โอ้ยมันก็ทำยากพี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
ก็ไม่ยากครับถ้ามีเทคนิคในการ
อ๋อเราได้หมดแล้วแต่เน้นๆถ้าสมมติว่าพี่เซียนเซียนอ่ะพูดตรงๆเลยถ้าพี่เซียนเซียนอ่ะพี่ชอบทำเครื่อง อาร์ บี หรือเครื่อง J
จริงๆผมก็ทำได้หมด
ความชอบ
ไม่ไม่มีชอบเลยก็ทำได้หมดเลยใช่ใช่ทำได้หมดเลยยืนพื้นเลย
อ๋อไม่มีชอบก็คือทำได้หมดเลยไม่เกี่ยวอยู่แล้วอ๋ออันนี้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 ผมต้องบอกว่าเด็กๆชอบแน่เลย Supra ใช่ป่ะ
ใช่ครับถูกป่ะ
Supra นี่ทำอยู่ประมาณกี่ม้าพี่
คันนี้เจ้าของรถอยากได้หนึ่งพันสองร้อยแรงม้าครับ
โอ้หนึ่งพันสองร้อยแรงม้านะครับโทโบเฮียลูกใหญ่ยังวะเท่ากับรถเซฟิโลพี่คันนั้นเลยเนี่ยโทโบแต่จะแพงกว่าป่ะอันนี้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ นิดหน่อยไม่
ยี่ห้ออะไรวะพี่
เป็น Precision ครับเจ็ดหกเจ็ดห้า
ขอเล่นกันเยอะใช่ป่ะตัวนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้จะเป็น Supra นะกูจะทำหนึ่งพันหนึ่งสองร้อยแรงม้าเลย
ใช่เจ้าของอยากได้
โอ้แล้วมึงจะไปขี่ที่ไหนวะเนี่ยเฮียเฮ้ยแต่ดูดูยางเด็กนี่น่าจะ feel เมกาแหละแต่คันนี้สวยนะดูแบบสีอาจจะไม่สวยนะแต่แบบมันแล้วแต่คนชอบเนาะดูยางเด็กป่ะเดี๋ยวมันต้องมีหลายๆคันอีกแต่ผมเห็น อาร์ สามสิบสองป่ะสามสิบสองเฮ้ยนี่ก็ Supra นี่คัน
ใช่
อันนี้รถพี่เหรอ
อ่ารถลูกค้าครับ
รถลูกค้านะแต่รถตัวเองไม่มีเลยที่ถ่ายมาเมื่อกี้เซเวโร่ก็บอกรถตัวเองแต่ที่ไหนได้สัตว์เป็นบอกรถลูกค้าเอาดีๆเอาดีๆรถใคร
ไม่ อันนั้นเซวิโรรถผมครับ
รถคุณจริงๆนะ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวถ้าออกคลิปไปมีแบบเจ้าของเขามาเม้นว่าเฮ้ยรถกูแล้วมึงเอามาออกคลิปได้ไง คุณโดนฟ้องนะผมบอกก่อนนะเออต้องบอกก่อนผมเป็นพยานในคลิปนี้นะผมบอกเป็นพยานในคลิปนี้นะ ปัญหาโลกแตกมากเลยเนี่ยรถที่จอดๆเนี่ยคือมันเป็นอะไร
ก็มีมาอัปเกรดเพิ่มมีมา service
ช่างลำปะที่ว่าจอดแล้วเยอะๆเนี่ย
ถ้าไม่ลำนี่ทำไม่นาน
อ่าโอเค
<laughs> ถ้าไม่ลำทำไม่นาน
อันนี้เครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก มาอยู่ใน สองร้อย เอส เอส เฮ้ยปกติมันเป็นเครื่องอันนี้ เอส อาร์ ไม่เหรอ
ใช่ครับ ปกติเป็น เอส อาร์
อุ้ยเฮียนี่มันเป็น Kevlar นี่หว่า
ใช่
ยึดเคแท้ป่ะเนี่ยพี่ Kevlar
แท้ครับ
เป็น Kevlar เลยเหรอยี่แพงนะเนี่ย Kevlar แพง
ถ้ารวมถ้ารวมต้องมีประมาณเจ็ดแปดหมื่น
คันนี้ประมาณกี่ม้าพี่
อันนี้ผมจูนไว้หกร้อยห้าสิบ
ต้องบอกกับน้องๆนะบางคนชอบเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก แต่ผมอ่ะในในรวมๆผมผมชอบทุกคันอ่ะที่ถ้าผมมีตังค์ซื้อถ้าผมมีตังค์ซื้อผมก็ไม่ชอบเนาะอันนี้มันเป็นเรื่องเออมันเป็นรถสองร้อย เอส แล้วผมเห็น Cefiro อีกคันนึงว่ะเอ้ยนี่นี่นี่คันนี้ไม่ใช่อันนี้คือรุ่นอะไรพี่
อันนี้คือสกายไลน์สี่ประตูครับ
แล้วรถคันนี้มันเป็นรถแบบรถตรงรุ่นรถศูนย์ตรงเขาเรียกว่ารถอะไรนะพี่
พวกสยามกลการอะไรพวกนี้พวกพวกนำเข้าอะไรพวกนี้ครับ
ใช่รถตรงรุ่นนะ จริงๆมันจะมีแค่สองประตูใช่ป่ะแต่เฮียคันนี้แม่งเสือกสามเสือกเสือกสี่ประตู
ใช่ครับ สี่ประตูใช่สี่ประตูแท้
แล้วเป็นโอกาสนะที่ผมถ่ายถ่ายลงช่องผมผมต้องบอกก่อนนะโอ้โหแม่งแบบ
อย่างคันนี้สี่ประตูสองประตูอยู่ใต้บ้าน
อ่าอ๋อนั่นเหรอ
ใช่สองประตู
อ๋อสองประตูยังที่เลยมันไกลละไอ้บ้านนั้นสองประตูอันนั้น อาร์ สามสามเหมือนกันไอ้สามสองอันนี้ก็สามสอง
อาร์สอง ใช่
อ๋อมันมีสองประตูกับสี่ประตูแต่สี่ประตูนี่จะไม่มีน้อยคือในไทยถ้าพี่นับแบบพี่ประมาณพี่คิดว่าประมาณกี่คันในไทย
ใช่ ไม่น่าจะเกินห้าคัน
ไม่น่าจะเกินห้าคันเพราะน้อยคนที่จะออกมาขี่เนาะ
ใช่ครับ
ส่วนมากจะเป็นเห็นสองประตู อาร์ สามสอง สองประตู
ใช่
เพิ่งเห็นไอ้เหี้ยมี เอส พันด้วยอันนี้รถลูกค้าอีกใช่ป่ะ
อ่านี่รถผมครับ
เฮ้ยผมต้องบอกว่า เอส พันนี่ผมไม่ได้สนใจนะเหมือนเศษเหล็กอ่ะผมเอาไปที่โรงนาได้เลย
ลงนาได้เลย
คุณยังไม่ได้ดูคลิปผมเพราะคุณไม่ได้รู้จักผมผมก็ไม่รู้จักคุณเนาะ
ดูอยู่
อันแน่ สุดยอดนี่เอสพันต้องขอบคุณหน้าครับพี่เจนะครับที่อุตส่าห์ให้ผมเสียเวลาถ่ายก็นานเหมือนกันถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับถ้าอยากจะมาที่อู่นี่แต่ต้องบอกว่าในอู่นี้ไม่ค่อยมีใครมาถ่ายเอาง่ายๆดีกว่าเขาอะบอกเมื่อกี้ละพี่ห้ามบอกว่าถ่ายมาตรงซอยไหนไม่บอกมึงทักมาทางเฟซเขาได้เลยคลิปนี้ผมอาจคนจะดูเยอะหรือไม่เยอะผมไม่รู้นะแต่รถที่ผมมาถ่ายก็คือผมผมอยากให้น้องๆดูว่าเฮ้ยถามว่าอู่เล็กไหมไม่เล็กไม่ใหญ่เอางี้ดีกว่าก็พอปานกลางแต่แบบรถอันนี้เยอะนะรถซิ่งเยอะนะมีแต่รถซิ่งทั้งนั้นนะไม่มีรถเดิมนะต้องบอกก่อนว่าเนี่ยบางทีนะผมต้องบอกก่อนนะพี่ๆบางทีแบบเดี๋ยวเผื่อ on air ไปเนี่ยลงแน่นอน พี่จะทำไงพี่บอกฝากถึงไง
ไม่ รถทุกคันถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมด
ต้องบอกก่อนนะรถถูกต้องคือมีเอกสารอยู่แล้ว
ใช่ ถูกแล้วครับ
คือคือที่กล้ามาถ่ายนี่ก็คือเขาไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วต้องบอกก่อนแล้วเขาก็ไม่บอกด้วยนะสถานที่ที่ไหนถ้ามึงอยากรู้ก็ติดต่อเขาไปแล้วกันว่าที่ที่ไหนเนาะก็ขึ้นเฟซ
ถูกต้องครับ เจโบซ่าเซฟครับ
พี่เจโบซ่านะครับอาจจะไม่ตลกนะอาจจะเป็นแบบคลิปแบบสาระหน่อยตลกหน่อยปนๆไปเพราะตลกมากไม่ดีเฮ้ยอันนี้คนเดียวกันป่ะไอ้ลูกน้อง เฮ้ยนี่เบรกนี่เขาใส่เบรกเหรอ
อันนี้อันนี้อีกคนหนึ่งอันนี้อีกคนหนึ่ง
พี่ไม่กลัวเหรอว่าเวลามันขันอะไรอะไรแล้วแม่งลืมอะไรมึงหันหน้าไปหากล้องหน่อยดิ
อื้อหือ
ลูกค้ามาเห็นคลิปนี่ก็ไม่กล้ามาทำแล้ว
ขวัญ ขวัญใจขวัญใจด่านลอย
ต้องบอกเลยอุ่นใจแน่นอนนะครับใครที่มาทำอู่ที่นี่นะ
อุ่น
พี่อันนี้รถลูกค้าอะถ้าสมมติเราทำเงี้ยมันจะเป็นอะไรบ้างวะเนี่ยอย่างเงี้ยเท่ปะ
โอ้ยพี่โอ้ยเดี๋ยวลูกค้ามาเห็นคุยพี่
เท่ปะ เห็นไหมเห็นปะเนี่ย
จัดเลย
อย่าขำเด็กสัตว์อย่าขำอย่าขำอย่าขำ ไหว้แม่แม่นางก่อนอย่าแม่นางหนีแม่ย่านางหนีตอนที่กูยกขึ้นแล้วแหละอันนี้ก็ step อะไรดูดิ
พันม้าเหมือนกันครับ
โอ้ดูเครื่องนะเหมือนกันอันนี้ก็อะไรแท้เหมือนกัน
ใช่ครับแท้ทั้งคันเลย
แล้วไอ้เจ้าของไอ้เหี้ยนี่มันมาทำมาทำอะไรพี่
ก็มา service ทั่วไปครับ
อ๋อโหสวยเหมือนกันนะคันนี้ก็พันม้านะครับน้องๆผมต้องบอกก่อนเลยนะ
ใช่
ทำอะไรอ่ะ ครับดูลูกน้องแต่ละคนนะครับโอ้โหแต่ไอคนเนี้ยกูชอบคนเนี้ยดูดิ มึงได้นอนยังถามจริงจริง
นอนบ้างพี่
โอ้โหนอนบ้าง เฮียดูดิกูเพิ่งเห็นนะเนี่ยเอาลูกน้องลูกพี่ถามจริง
ใช่ใช่ครับ
คนนี้อยู่นานยัง
ก็นานเหมือนกันครับ
นานแล้วใช่ไหมจะได้มั่นใจลูกค้าอะไรเห็นเขาจะได้เออมาทำว่ามันอยู่นานแล้วแล้วลูกค้าก่อนจะมาทำก็เก็บหลักฐานไว้แล้วกันเผื่อชิ้นไหนหายอะไรชิ้นไหนหาย
ใช่ ตรวจเยี่ยวไม่เจอว่ากินโซดาบ่อย
อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณมากนะครับพี่เจนะครับอ่ะฝากเฟซบุ๊กอีกทีนึง
ครับ Facebook อ่า
โอเคนะครับปิดคลิปเพียงเท่านี้ let's go
ไอสัตว์ไอพวกสถุนหมา